ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็มา วันนี้ผมก็มีปัญหา เกี่ยวกับไฟหน้าคอนโซลนะครับไม่ติดนะครับ ก็คือถ้าไฟ control จะทำงานเนี่ยไฟพวก ดวงเล็กๆของหน้าปัดภายในรถยนต์เนี่ยถ้ามันจะติด ก็คือจะต้องทำการเปิดไฟหรี่ก่อนนะครับถึงจะติดนะครับ ตอนนี้ไฟของผมไม่ติดนะครับ ไฟหน้าปัดต่างๆไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า แก้ปัญหายังไงนะครับ ครับแล้วผมก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ มาคอยดูนะครับ ก็คือทำการเปิดไฟหรี่ นะครับหรือไฟหน้ารถเนี่ย ครับ พวกจอหน้าปัดก็แสดงไฟขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาปกติแล้ว โอเค ลองสตาร์ทรถดูนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ ไฟสถานะติดครับ แต่ไฟ AC ไม่ติดนะครับ ผมจะต้องเปิดแกก่อน ปรากฏว่า ไฟที่เป็น LED ตัวดวงเล็กก็ติดนะครับแต่ว่า ตัวอักษรของคำว่า AC ไม่ติดนะครับแสดงว่าอาจจะเกิดการช็อตด้านในนะครับ ผมก็ได้ทำการไล่แล้วก็ เปลี่ยนฟิวส์นะครับนั่นก็คือฟิวส์ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ทุกท่านจะเห็นหรือเปล่าว่ามันขาด มันขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ด้วยนะครับก็คือมันขาดนะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสก็จะได้ เปลี่ยนฟิวส์ตรงหน้าปัดตรง AC นะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมมา แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับขอบคุณมากครับ